ราศีต่อไปเป็นชาวราศีเมถุนนะคะพื้นดวงชาวราศีเมถุนนั้น คุณอาจจะประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆมีเรื่องที่ต้องตกกระไดพลอยโจรจนต้องแต่งงาน คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลักดันคุณมากอ่ะ อืม แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีนะ แต่แบบมันตกล่องปล่องชิ้นไปอ่ะ มีเหตุให้ต้องได้อะไรบางอย่าง เช่นได้แต่งงาน ได้ทำงาน หรือได้อะไรบางอย่าง แต่มันแบบมันเป็นเหตุการณ์แบบตกกระไดพลอยโจรมากกว่า ไม่ได้ตั้งใจนะคะ จับพลัดจับผลูอะไรประมาณนั้นนะ อ่า แล้วก็การงาน มาดูการงาน การงานดีค่ะ จะได้รับการโปรโมท ความรัก อ่ะ เริ่มดูเร็วแล้ว คนโสดช่วงนี้อันตราย อย่าเพิ่งมีนะคะ โดนจับแน่ จับ โดนจับแต่งงานแน่ แล้วก็คนมีคู่นะคะ ก็มีอาจจะมีท้อง อ่า มีลูกนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็คือทุกอย่างด้วยดี แล้วก็ระวังคนนอกทำไสยศาสตร์ใส่นะคะ อ่า มาดูกันเรื่องของพลังงาน มาดูพลังงานของชาวราศีเมถุนกันนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นพลังงานที่สมดุล ช่วงนี้ปิดหูปิดตาดูแลตัวเองให้มากนะคะ Draw True Spirit กำลังเปิดขึ้น แล้วก็การดูแลตัวเอง ก็คือทำร่างกายให้แข็งแรงแล้วชีวิตจะดีค่ะ คำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือการสื่อสารแล้วก็ถ้าเกิดคุณทำอะไรไม่ได้คุณอย่าแอคนะคะ ช่วงเวลานี้คุณต้องแบบ คุณต้องถาม คุณต้องบอกทำไม่ได้ ไม่รู้จริงๆ ช่วยแนะนำเราหน่อย แล้วก็ใช้ปัญญาหาคนช่วยเรา อย่าแอค มีปัญหาอย่าแอค มีปัญหาวิ่งหา จนกว่าจะได้คนที่ช่วยเหลือเราจริงๆนะคะ อ่า พาเราออกจากปัญหาจริงๆ มันคือความกล้าหาญอย่างหนึ่ง แล้วก็บทสวด บทสวดนะคะ ก็คือคาถาเงินล้านของหลวงพ่อปานนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุน ราศีต่อไปนะคะ เป็นราศีกันย์ พื้นดวงของชาวราศีกันย์ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องอยู่แบบผู้สูงอายุ ผู้สูงวัย เคลื่อนไหวช้าๆนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีคนช่วยเหลือสนับสนุนผลักดัน แล้วก็ทำบุญกับสัตว์นะคะ แล้วก็ทำบุญกับพ่อแม่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่เหมือนคนแก่เลย <laughs> อยู่แบบเงียบๆนะคะ อยู่แบบเกษียณแล้วนะคะ ช่วงนี้พักผ่อนพักร้อนนะคะ พักร้อนแบบ พักร้อนแบบคนแก่ค่ะ <laughs> พักพักร้อนนะคะ พื้นดวงก็การงานนะคะ มาดูการงาน ก็อาจจะต้องระวังอสรพิษ ระวังคนปองร้าย แล้วก็ให้ใส่หน้ากาก มีคนใส่หน้ากากเข้าหาคุณ คุณก็ต้องใส่หน้ากากเข้าหาเขา แล้วหลายอย่างที่คุณก็จำเป็นที่จะต้องควบคุม แล้วก็ถูกควบคุม หนึ่งคือควบคุมคนอื่น สองคือคุณเองอาจจะต้องถูกควบคุมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็เพียรอยู่เพียรสร้าง อดทนนะคะ อดทนทำไปก่อน ควบคุมตัวเอง ควบคุม Mission Control แล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะ เนี่ยดี แต่ว่าคุณอาจจะต้องแบบใจเย็นนิดนึง ใจเย็น ใจเย็นแบบ ใจเย็นแบบ ใจเย็นอยู่แล้วก็ใจเย็น ใจเย็นนะ อ่ะมาดูกันคนโสดนะคะ คนโสดความรักคนโสด คนโสด คนโสด คนโสดชาวราศีกันนะคะ คนที่มองอยู่ใช่ใช่ใช่และใช่ใช่ใช่ ใช่ <laughs> ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ อะไรที่ไม่ใช่ก็ต้องคุยกันระวัง ถ้าเป็นคุณไปเป็นมือที่สามเขาระวังเขาสั่งมือปืนมา จัดการนะ ระวังเลิกได้ก็เลิกนะพอเขาเอาจริง แล้วก็ถ้าเกิดคุณจับปลาสองมือเนี่ยคุณจะถูกจับได้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครที่เป็นคู่ก็อย่าเพิ่งหย่ากันนะคะ ตอนนี้ใส่หน้ากากเข้าหากันไปก่อน หรือใครที่สามี มีเมียน้อยจริงๆ อย่าเพิ่งโวยวายนะ เก็บหลักฐาน เอาผิดเมียน้อยนะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าบางทีนะ อืม คนบางคนไม่ใช่ความรักนะ เมียน้อยบางคนหรือชู้บางคนโรคจิตก็มีนะ อืม แค่อยากเอาชนะ แค่อยากทำลายชีวิตคู่ พอชนะเสร็จทำอะไรต่อไม่ทำอะไรเลย แค่อยากเอาชนะเฉยๆก็มีเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายจัดการ นะดูพลังงาน ดูพลังงาน พลังงานก็คุณต้องมีกลยุทธ์ในการใช้ชีวิตนะคะ self-care การดูแลตัวเอง ก็คือมีอะไรก็คือ look look to the star ขอพรจากฟากฟ้าแล้วคำขอพรนั้นก็จะเป็นจริง look to the look to the star ช่วงนี้ต้องเยียวยาอารมณ์มากๆเลย อารมณ์ค่อนข้างจะอ่อนไหว เพราะฉะนั้นเข้าหาธรรมชาติอย่างน้อยวันละห้านาทีนะคะ บทสวดนะคะ บทสวดที่จะเสริมบารมีคนราศีกัน คาถาหัวใจยุงทองของหลวงปู่มั่น ต่อไปราศีธนูนะคะ มาดูพื้นดวงของชาวราศีธนู โอ้โห We are the champion We are the champion นะคะ แล้วก็ โชคดีมาก บอกเลยว่าทำอะไรก็เป๊ะก็ปังอลังการงานสร้าง โชคลาภมาดูโชคลาภของชาวราศี ธนูกัน โชคลาภอยู่ถึงที่ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ช่วงนี้อย่า อย่าใช้ความรู้ให้ใช้ดวงเป็นหลัก ไปตามดวง แล้วก็มาดูความรักของชาวราศีธนู คุณจะตาสว่างขึ้น แล้วก็คนโสด ชีวิตเอ้ยคนมีคู่ชีวิตดีค่ะ อืมอ่าชาวราศีธนูการดูแลตัวเอง ก็การทำสมาธิเรียนกับอาจารย์ก็ได้นะอาจารย์สอนสมาธินะคะ การทำสมาธิแบบ grounding เชื่อมต่อกับพระจันทร์เต็มดวงนะคะ แล้วก็อ่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดขอดตัดกรรม แต่ความรักดีนะคะ ให้ความรักนำทาง แล้วก็คุณมีอำนาจในชีวิตของคุณ จงรักตัวเอง จงเลือกตัวเองเป็นอย่างแรก ที่ผ่านมาคุณอาจจะทำเพื่อผู้อื่นมาเยอะ แต่วันนี้คุณต้องรักเลือกเพื่อตัวเอง คุณมีสิทธิ์ และคุณมีอำนาจ อย่าไปสนใจว่าความดีหรือความเลวช่วงเวลานี้คุณต้องรักตัวเองปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็กล้าที่จะตัดผู้คน บทสวดของชาวราศีธนู คาถาเดินทางปลอดภัยของหลวงพ่อจรัญค่ะ ต่อไปชาวราศีเมษนะคะ พื้นดวงของชาวราศีเมษนั้นเป็นอย่างไร โอ้โห มือปืนโลกพระจันทร์ พื้นดวงของชาวราศีเมษ ก็คือ คุณถูกต้อนให้จนมุมละ คุณอาจจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เพราะฉะนั้น ยอมได้ยอมนะเดือนนี้ ยอมไปก่อน นะคะ ยอมไปก่อน มันไม่ใช่เวลาของคุณ ไม่ใช่เดือนของคุณ เดือนนี้คุณต้องยอมไปก่อนนะคะ แล้วคุณจะพบทางสว่างเอง อืม ยอมแล้วจะเจอสิ่งที่ดี การงานก็จะดี ทุกอย่างต้องดี แต่ว่าคุณตั้งใจโฟกัส อ่า หยิบไพ่พระพิฆเนศให้หน่อยอยู่ตรงนั้น อ่ะ มา โชคลาภ มาดูโชคลาภของชาวราศี เมษกัน ก็ โชคลาภไม่โอเคนะคะ โชคลาภไม่โอเค คนโสดนะคะ คนโสด ก็น้ำขึ้นให้รีบตัก คนมีความรักก็ให้ขจัดปัดเป่า อาบน้ำเกลือ อาบน้ำมนต์ นะ สิ้นทุกข์หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะคะ ความทะเลาะความผิดพลาดความไม่เข้าใจกัน วันนี้ได้เข้าใจกันแล้วนะคะ แล้วก็คำแนะนำ คำแนะนำจากพระพิฆเนศนะคะ สำหรับชาวราศีเมษ ก็คือการตัดสินใจ ตัดสินใจว่าคุณจะมีชีวิตแบบใด ตัดสินใจว่าคุณอยากมีชีวิตคู่แบบใด โดยไม่เอาอดีตมาตัดสินนะคะ โดยไม่เอาอดีตมาตัดสิน เช่น ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่สมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก การตัดสินใจ เมื่อคุณตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรสำหรับตัวคุณและชีวิตคุณจริงๆคุณจะได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการ ฉันตัดสินใจแล้วจะเป็นคนสวย ฉันตัดสินใจที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะทำงานนี้ให้ประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจแล้วที่จะทำให้ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะร่ำรวยจากการเป็นแม่ค้า ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะประสบความสำเร็จ ฉันจะเป็นหมอดูที่ร่ำรวย แล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้คนอย่างแท้จริง คือการตัดสินใจอย่างแท้จริง โดยที่ไม่เอาอดีตมาเกี่ยวข้อง ไม่เอาโชคชะตา ไม่เอาอะไรมาเกี่ยวข้อง ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเอง ว่าคุณจะเป็นคนที่มีคุณค่า ฉันจะเป็นภรรยาที่ สามีอยู่ด้วยแล้วมีความสุข ฉันจะเป็นภรรยาที่สามีรัก ฉันจะเป็นภรรยาที่นำพาความเจริญรุ่งเรืองให้กับสามี ฉันจะเป็นสามีที่ทำให้ผู้หญิงที่ฉันรักมีความสุขร่ำรวยมั่งคั่ง แล้วก็ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง อะไรก็ได้เลย ขอให้คุณตัดสินใจสำหรับตัวคุณและชีวิตของคุณ การตัดสินใจสำคัญมาก อันนี้เป็นคำแนะนำจากพระพิฆเนศ โอมกัมกะนะปะตะเยนะโมนะมะหะ อืม อ่า พระพิฆเนศก็สนับสนุนคุณอยู่นะคะ แล้วก็ บทสวดนะคะ บทสวดที่จะทำให้ชีวิตของคุณของคนราศีเมษดีขึ้น โอ้โห มาเป็นแพ็ค อันที่หนึ่งนะคะ หลวงปู่สด คาถาบูชาพระพรหม แล้วก็คาถามหาจักรพรรดินะคะ สามบทสวดที่จะเสริมบารมีของคุณในเดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษ